อ่า
ก็ขอให้ท่านได้เตรียมการนะครับขอให้ท่านเตรียมเตรียมการได้เลยนะครับ
ตอนนี้พิธีกรสาวแม็กคิวไลท์เรานะครับ
แล้วก็ขอเรียนเชิญชวนนะครับญาติพี่น้องที่เคารพทั้งหลายท่านผู้มีเกียรติที่เคารพที่เดินทางมาถึงแล้ว
ได้จักรยานโอ้ หล่อนดีใจมาก น้ำหูน้ำตาไหลเลยนะ
ในอีกสิบนาทีข้างหน้านี้นะครับเราจะตั้งขบวนเพื่อที่จะ เชิญองค์กฐินของเรานะครับไปเวียนรอบอุโบสถ
นะครับท่านผู้ชมดูบรรยากาศรอบๆนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ขอให้ ท่านที่เคารพทุกทุกท่านนะครับได้มาร่วมกันนะครับได้มาร่วมกันในขบวนของการ
ของแถมนะสำหรับเดินทางกลับนะ
แห่องค์กฐิน
อ่ะ
นะครับ
วันนี้คุณยุจะขี่รถจักรยานกลับกรุงเทพใช่ไหมครับโอเคนี่ วัดนี้ดีนะครับให้อุปกรณ์ในการเดินทางด้วยโอ้โห นี่ครับระหว่างทางเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอจะปั่นจักรยานไป
ครับมีประกาศแจ้งมานะครับมีประกาศแจ้งมาขอความกรุณาท่านผู้เป็นเจ้าของรถ หมายเลขทะเบียนต่อไปนี้นะครับโตโยต้าบทสามเก้าศูนย์ศูนย์ปราจีนบุรี
อ่า
นิสสันบิ๊กเอ็มนะครับปนหนึ่งหกศูนย์เจ็ดปราจีนบุรีและอีซูซุบ ใบไม้หนึ่งแปดห้าเก้าขอความกรุณาท่านได้ขยับรถนะครับจะมีเจ้าหน้าที่
นะ
ดูแลอยู่นะครับเนื่องจากว่า รถของท่านอาจจะ
อะไรเอ่ย
ต้องขอความกรุณาช่วยขยับนิดนึงนะครับเพื่อเกิดการจราจรที่เรียบร้อยนะครับในเวลานี้นะครับขออภัยที่อาจจะเป็นการรบกวนท่านนะครับ ท่านเจ้าของรถทั้งสามคันนะครับหมายเลขทะเบียน
เอาละครับมีคนมาร่วมแสดงความยินดีด้วย
บใบไม้ททหารสามเก้าศูนย์ศูนย์นะครับปราจีนบุรี เป็นรถโตโยต้านะครับ
นี่ไง
แล้วก็เป็นรถนิสสันบิ๊กเอ็มอีกคันหนึ่งนะครับปปลานอหนูหนึ่งหกศูนย์เจ็ดปราจีนบุรี และอีซูซุครับ
ได้ได้เตารีดไง
สามคันสามยี่ห้อเลยครับนี่บอใบไม้หนึ่งแปดห้าเก้าปราจีนบุรีครับ
อ๋อเดี๋ยว เดี๋ยวรอรับเงินหวยอีกต่างหาก
ขอความกรุณาท่านด้วยขยับรถนิดหนึ่งนะครับจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลนะครับคอยบอกว่า ขอความกรุณาท่านขยับไปตรงไหนอย่างไรนะครับเนื่องจากว่าอาจจะเป็นการปิดช่องทางนะครับอาจจะเป็นการปิดช่องทางหรือว่าการจัดการจราจรนั้นระบบ การไหลเวียนอาจจะไม่ลื่นไหลติดขัดนะครับก็ขอความกรุณาทั้งสามท่านครับช่วยขยับรถนิดนึง
นี่แหละครับเขาเรียกทุกขลาภครับพอได้พอได้มาแล้วเริ่มเริ่มทุกข์ว่าจะเอากลับยังไง
ครับ คันหมายเลขทะเบียนสามเก้าศูนย์ศูนย์นี่หรือเปล่า อ้าวเก้าศูนย์ศูนย์สามของคุณวิเชียรว่างั้นอ้าวมีผู้มาแจ้งว่าเป็นรถของคุณวิเชียรวิเชียรไหนก็ไม่ทราบ
เข้าวัดเลย
นะครับอ้าวคุณวิเชียรครับคุณวิเชียรบ้านบ่อทองครับคุณวิเชียรบ้านบ่อทอง ช่วยมาขยับหน่อยสวัสดีครับ
ถวายวัดไง
ครับคุณวิเชียรวังหอมครับขอความ